สรุปเปิดตัวขุมพลังใหม่ isuzu สองจุดสอง ddi maxforce พลังใหม่กำหนดโลก
Coming from the future.
เครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุด ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เพิ่มสมรรถนะการออกตัว ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Roar like a monster.
ด้วยเทอร์โบไฟฟ้า อี วี จี เอส ตอบสนองทันใจ และหัวฉีดแรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะพาสคาล ที่เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ และประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เติมเต็มประสบการณ์การขับขี่ด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แบบ Revtronic พร้อม Paddle Shift หรือจะเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีดใหม่ ก็พร้อมทุกความประหยัด
เครื่องยนต์ที่ผ่านการทดสอบยาวนานกว่า สองล้านสองแสน กิโลเมตร พร้อมปลดปล่อยสมรรถนะสูงสุดในทุกการเดินทางค่ะ
Said everybody jump with a kick, get everybody thump. Like this, like that, like this, like that. Feel alive.
The future is here.
สัมผัสขุมพลังใหม่แห่งอนาคต isuzu สองจุดสอง ddi maxforce ได้ใน isuzu ดี-Max และ isuzu มิวเอ็กซ์ พร้อมให้คุณกำหนดโลกได้แล้ววันนี้ที่ isuzu Eastern ทั้ง เก้า สาขาค่ะ